คือเราเตรียมบิกินี่กันมาแปดชุดนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มละชุดที่หนึ่ง ชุดที่หนึ่งเราจะเริ่มละ เอาสิบิกินี่แปดชุดได้ใช้แล้วค่ะทุกคน
ไม่ใช่หรอ คนละโรงแรมกัน ได้ใช้ของเขาได้
เตะบอลกันค่ะ ดอกบอลใหญ่ไปปะ
หรอครับ
นี่ลูกบอล ลูกใหญ่มาก
พี่บุ๋มอยากเตะบอล
เหมาะกับการทำอะไรคะ ฉันว่าแล้วว่าแกต้องชอบ ฉันเห็นแกแล้วว่าแกยิ้มแบบ ชอบ <laughs> เนี่ยลูกบอลใหญ่มาก คุณน้า คือมันจะเข้าประตูยังไงก่อน ดูประตูก่อน โอ้โห น้องตัวเตะมาเลยค่ะ ขอเตะ ขอเตะ ขอเตะแป๊บนึง อ้า
ไม่จะมาถ่ายรูป
เตะให้เข้าโกหน่อยสิ
นี่อยู่นี่อย่าเพิ่งเตะนะ จะดูมุมก่อน
แหมจะดูมุม มุมอะไรอ่ะฮะ
ไปแล้ว
พี่จุ๋มไปละ นี่นะคะทุกคน ขำ เข้า เข้าไปทั้งคนทั้งบอล ตลกอ่ะ จะพาไปชม ชายหาดกันนะคะ ของหาดจอมเทียนค่ะ เจ๊เจ๊ถึงทะเลแล้วเห็นไหม
ก่อนทะเลอ่ะ
ทัวริสแบบอ่อมแก่
เวลาดินเนอร์ของพวกเราเหล่าสาวงามเรานะคะ
อินฟูมาก
จริงๆ พี่แพรคนเป็นอินฟลูเอนเซอร์
ได้ไหมคะ
จริง
หนูยังขี้เกียจ
นี่ค่ะ อยู่ตรงเขาชีจันทร์นะคะ มุมอร่อยค่ะ เราก็อร่อยเหมือนกัน
ไม่เวทีอยู่นี่ไงเราเลยออกมาไกลๆหน่อย
พี่พีจะร้องเพลงใช่ไหมวันเนี้ย โต๊ะเรา grand ไปปะยาวไปปะ มานี่ค่ะ พวกเรา อ่า ดูสิคะบรรยากาศ เป็นพัทยาที่บรรยากาศเหมือนเขาใหญ่เวอร์ คิว นี่นะคะ เจเจ เจเจ อร่อยไหมคะ ฟิน นี่มีเพลงด้วย มีเพลงด้วยนะคะ
หอยไหมคะพี่ปู
ของพวกเรานะคะเธอดู เฮ้ย คือแบบ grand มากอย่างกับร้านอาหาร น้ำจงน้ำจิ้ม เป็นไงคะส้มตำพริกหนึ่งเม็ด เด็ดสละตี เด็ดสละตีมาก พี่จุ๋มพี่จุ๋มคือแบบ แพรตำไทยค่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวกินตรงนู้นได้ จุ๋มดิ ดูพี่จุ๋มดิ ไม่ธรรมดาจริงๆ อร่อยไหมคุณอานนท์ แพรแพรจะชิม
ชิมอะไรครับ
ข้าวหมูย่างนะคะทุกคน
ขอคำคอหมูย่างอีกที จิ้มหรือยังจิ้มหรือยัง
ไม่จริง
ปกติแพรไม่กินนะครับแพรเป็นคนที่ควบคุมหุ่นดีมาก
ใครคนกินผัก
แต่วันนี้เป็นที่เรียกของแพร เพราะว่าผู้
แพรวิ่งวันละห้าโลถึงสิบโลตอนเนี้ยจริงห้าโลถึงสิบโลแล้วตอนเนี้ยดูดิไม่มีพุงเลยเห็นไหมนี่ไก่เธอเห็นไก่เปล่าไก่ นี่นะคะพ่อครัวหัวป่าของเรา
ปากจริงค่ะตอนเนี้ย
อร่อยมากจริง
เหมือนปากละอู
อืม โอ้ยเธอแล้วมาดูหมูย่างตับย่างไส้ย่างของเราดิ โอ้โหกระตู้แฮ คือแบบน่าทานมากนะโอ้โหน้องตัว หอมกลุ่นจากเตาเป็นอย่างนี้นี่เองไงใช่ไหมหอมกลุ่นจากเตา คือแบบมันดีรีเวอร์พี่จุ๋มต้องตำอร่อยมากดูดิแล้วดูแต่ละสีดิแต่ละจานอะ คือแบบแซ่บเวอร์ ใช่ไหมกบกบอะไรตำอร่อยใช่ไหมเห็นกบตำบ่อย ในไลฟ์
มาแล้วค่ะ
แพรจะชิมแพรจะชิม
ปลาหมึกค่ะ
เฮ้ยหมึกก็ grand มากหมึก grand มากจริงๆน้องตัวแต่แพรชิมส้มตำพี่จุ๋มก่อนเธอ อืมอร่อยมากอร่อยมากจริง
ต่อป่ะพี่
ดูดิแล้วดูหมึก เสียงหมึกกระตัวค่ะ
ไม่ให้หมายถึงปลาหมึก
เธอดูดิ
อยู่ไกลกันมากเลยไง
กินยังไงก่อนเดี๋ยว
ไปไหนเนี่ยอยากอัดบ้างอ่ะ
อร่อย
เปล่า
อืมอร่อยไหมอ่ะ กินดีกว่า ไอคิวนะคะ
ปกติไม่กินปลาหมึกนะ
เป็นไงคะฝีมือกระตัวแฮะ อืม อร่อยมากเนาะ
มีกลิ่นแบบกลิ่นถ่าน
ลูก เตรียมนอน ฤาษี